เลสเตอร์ซิตี้สโมสรเล็กๆในแถบเลสเตอร์เชียร์พวกเขาไม่ได้มีประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่อะไรไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมากมายนอกจากการคว้าแชมป์ลีกคัพมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า แต่ว่าก็ยังมีนักเตะระดับตำนานที่เคยค้าแข่งกับทีมนี้อย่างกอร์ดอนแบงค์ตำนานผู้รักษาประตูของทีมชาติอังกฤษชุดแชมป์โลกบวกกับปีเตอร์ชิลตันนายทวารคนดังที่เป็นเจ้าของสถิติติดทีมชาติอังกฤษมากที่สุดตลอดกาลถ้าจะคุ้นคุ้นหน้ากันหน่อยก็เป็นแกรี่ลินิเกอร์อดีตดาวซัลโวของบอลโลกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ที่เม็กซิโกที่ครั้งหนึ่งนะครับผมเคยขึ้นเป็นบอร์ดบริหารของสโมสรในช่วงที่ทีมมีปัญหาทางด้านการเงินแล้วสำหรับคนไทยล่ะครับรู้จักเลสเตอร์ในช่วงไหนมันคงจะเป็นช่วงประมาณปลายยุค เก้าสิบ ที่คุมทัพโดยมาร์ตินโอนิลแล้วเลื่อนชั้นขึ้นมาในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้อีกทั้งยังคว้าแชมป์ได้อีกสองสมัยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และปี สองพัน นั่นคือถ้วยลีกคัพซึ่งสองผู้ชมในหลายหมื่นคนที่เข้ามาชมเกมเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับนั่นคือพ่อลูกชาวไทยที่กลายมาเป็นผู้พลิกประวัติศาสตร์ของสโมสรในเวลาต่อมาคุณวิชัยศรีวัฒนประภาหรือเจ้าสัววิชัยเจ้าของบริษัท King Power Group เป็นคนที่รวยติดอันดับท็อปๆของประเทศเขาชื่นชอบฟุตบอลมานานแล้วและถ้าหากว่ามีโอกาสก็จะตามไปเชียร์ถึงขอบสนามอยู่แล้วคุณวิชัยเคยเป็นผู้สนับสนุนของสโมสรเชลซีในส่วนของป้ายโฆษณาตรงขอบสนามซึ่งถ้าสมัยก่อนนะครับเราชมเกมถ่ายทอดสดเราจะเห็นได้ว่าโฆษณาของ King Power ตามป้ายมันมาจากการสนับสนุนของคุณวิชัยเมื่อเวลาผ่านไปนะครับหลังจากที่เขาถอนสปอนเซอร์ออกจากเชลซีทีมที่เขาสนับสนุนมานานหลายปีเนื่องจากมีปัญหากับการสโมสรที่มาเสียมารยาทกับท่านในช่วงเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาปี สองพันห้า ซึ่งหลังจากนั้นนะครับเขาก็มองถึงความเป็นไปได้ว่าเขาจะซื้อทีมฟุตบอลอยากจะเป็นเจ้าของทีมเขาบอกกับคุณอัยวัฒน์ที่ผู้เป็นลูกชายว่าวันหนึ่งเราจะซื้อทีมแล้วมาสู้กับเชลซีซึ่งคำพูดนั้นมันก็ไม่ได้ง่ายเลยสำหรับนักลงทุนต่างชาติที่จะเข้ามาถือทีมในพรีเมียร์ลีกเพราะว่าในช่วงเวลานั้นนะครับนอกจากจะต้องมีเงินแล้วประธานสโมสรบางรายมีความรักต่อสโมสรหากว่าต้องขายให้กับต่างชาติก็กลัวว่าทีมที่รักจะกลายเป็นของเล่นคนรวยซึ่งเป็นสิ่งที่ประเทศอังกฤษในตอนนั้นถือกันเป็นอย่างมากตัดกลับมาที่เลสเตอร์ช่วงเวลาเดียวกันทีมก็เจอปัญหาเรื่องการเงินอย่างหนักหลังจากที่มาร์ตินโอนิลออกไปทีมก็ผลงานแย่ดิ่งลงเหวจนกระทั่งตกชั้นและที่สำคัญไม่ได้ตกไปแค่ดิวิชั่นเดียวแต่ยังตกไปอย่างหนักถึงสองดิวิชั่นนั่นคือร่วงไปอยู่ลีกวันซึ่งมันก็ไม่น่าเชื่อว่าเวลาผ่านไปไม่นานหลังจากทีมได้แชมป์ลีกคัพสองสมัยจะกลายเป็นอยู่สภาพนี้ในลีกวันได้อย่างไรบอร์ดบริหารมีการเปลี่ยนแปลงไปหลายมือจนมาถึงมิลานมันดาริชที่บอกตรงๆว่าไม่ได้เป็นที่ไว้ใจของแฟนบอลสักเท่าไหร่เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยทำเรื่องงามไส้เมื่อสมัยเป็นเจ้าของพอร์ตสมัตมาแล้วมันดาริสแม้ว่าจะชอบฟุตบอลนะครับแต่ว่าเขามองมาในเชิงธุรกิจและพร้อมจะขายว่าหากมันทำกำไรได้ในขณะเดียวกันทางสโมสรเลสเตอร์ก็ติดต่อหาคุณวิชัยให้มาซื้อสปอนเซอร์กับทีมซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าคุณวิชัยเคยซื้อสปอนเซอร์ป้ายขอบสนามอยู่แล้วดังนั้นชื่อของคุณวิชัยจึงมีข้อมูลให้พวกเอเย่นต์หรือฝ่ายการตลาดติดต่อซึ่งหลังจากนั้นนะครับคุยไปคุยมาก็กลายเป็นว่าคุณวิชัยตกลงซื้อทีมต่อจากมันดาริชจากปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่เขาเข้าไปดูฟุตบอลรอบชิงตอนนี้เวลาผ่านไป สิบสาม ปีคุณวิชัยกลายมาเป็นเจ้าของทีมเป็นที่เรียบร้อยเมื่อคุณวิชัยเข้ามาบริหารทีมนะครับแน่นอนว่าเขาต้องเจอกับงานหนักปัญหาต่างๆมากมายในเลสเตอร์ซึ่งตอนนั้นเลสเตอร์ไม่ใช่ทีมระดับพรีเมียร์ลีกเป็นทีมระดับแชมเปี้ยนชิพและเพิ่งอกหักกับการเพลย์ออฟเลื่อนชั้นเมื่อปีก่อนเขาปรับเปลี่ยนสโมสรตั้งแต่โครงสร้างแต่ว่ายังคงไว้ซึ่งปรัชญาสโมสรฟุตบอลซึ่งก็อย่างที่รู้กันแหละครับว่าทีมฟุตบอลแต่ละทีมมันจะมี ดี เอ็น เอ ประจำตัวหรือว่าจะต้องเล่นในสไตล์ประจำของสโมสรที่ปลูกฝังกันมาอย่างช้านานซึ่งเลสเตอร์พวกเขาเป็นทีมสไตล์วิ่งสู้ฟัดรับแน่นสวนกลับเร็วนั่นคือสิ่งที่คุณวิชัยบอกกับโค้ชทุกคนที่เข้ามาที่สโมสรว่าคุณต้องยึดถือ ดี เอ็น เอ ของทีมเช่นเดียวกับทีมระดับเยาวชนในทุกภาคส่วนคุณวิชัยได้มีการปรับปรุงระบบอะคาเดมี่เพื่อจะเป็นรากฐานให้กับทีมชุดใหญ่ในอนาคตต่อให้บริษัทจะต้องหมดเงินไปมากมายขนาดไหนก็ตามส่วนเรื่องของการเสริมทัพแน่นอนนะครับว่าเลสเตอร์ในตอนนั้นเป็นแค่ทีมระดับแชมเปี้ยนชิพมันจึงไม่ได้ง่ายแน่นอนว่าหากว่าจะซื้อพวกนักเตะดังเข้ามาสู่ทีมเขาจึงปรับปรุงเรื่องแมวมองของสโมสรจนทีมสามารถไปคว้านักเตะดีๆเข้ามาช่วยทีมได้มากมายและหนึ่งในนั้นนะครับที่ชัดเจนสุดคงหนีไม่พ้นเจมี่วาร์ดี้ที่ตอนนี้กลายเป็นดาวยิงชั้นนำของอังกฤษไปเสียแล้วของแบบนี้นะครับผมใช่ว่าเงินมันจะดลบันดาลในทุกอย่างทุกอย่างมันต้องใช้เวลาและความเสี่ยงนักธุรกิจหลายคนพอมาลงทุนกับทีมระดับแชมเปี้ยนชิพด้วยความหวังว่าจะต้องพาทีมขึ้นพรีเมียร์ลีกแต่ว่าพอไม่สามารถพาทีมเลื่อนชั้นได้ในปีเดียวความบรรลัยก็บังเกิดเพราะว่าต้องเจอกับการขาดทุนแบบชนิดที่ไม่มีใครจินตนาการได้จนหลายคนนะครับต้องถอนทุนคืนหรือไม่ก็ลดการสนับสนุนไม่ทุ่มเหมือนแต่ก่อนอีกต่อไปแล้วอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับคุณวิชัยไม่ใช่เพราะว่าเขารอถึงสี่ปีเต็มโดยไม่ปิปากบ่นไม่เคยท้อเพื่อความสำเร็จที่ว่านั่นคือการเล่นในพรีเมียร์ลีกเลสเตอร์ของเขาสามารถเลื่อนชั้นได้สำเร็จจากการเปลี่ยนโค้ชหาคนที่ใช่มาแล้วมากมายรวมไปถึงพวกต่างแดนดังๆอย่างเปาโลซูซ่าหรือจะเป็นสเวนโกรันอีริกสันซึ่งในที่สุดนะครับผมก็มาประสบความสำเร็จกับการเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งตลอดสี่ปีที่ผ่านมาคุณวิชัยไม่เคยทุ่มน้อยลงแม้แต่บาทเดียวแม้ว่าการไม่ได้เลื่อนชั้นนะครับจะทำให้เขาขาดทุนไปมากก็ตามแต่ว่าคุณวิชัยนั้นถือคติว่าทำอะไรต้องให้ใจและทำให้ถึงที่สุดเขาให้คำมั่นสัญญากับแฟนๆเลสเตอร์ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาบริหารทีมว่าเขาจะพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นพรีเมียร์ลีกให้ได้เขาก็ต้องรักษาสัญญาซึ่งเขาก็ทำได้สำเร็จประธานสโมสรหลายคนยิ่งกับสโมสรในยุคปัจจุบันส่วนใหญ่มักจะห่างเหินกับนักเตะแต่ว่าสำหรับคุณวิชัยไม่ใช่แบบนั้นเขามักจะลงมาคุยกับผู้เล่นในทีมเช่นเดียวกับคุณต๊อบอัยวัฒน์ลูกชายที่บริหารมาร่วมกันมันทำให้ทีมนี้มีความเป็นครอบครัวและรวมใจกันสู้เพื่อคุณวิชัยอย่างในปีที่ผ่านมานะครับขึ้นเล่นพรีเมียร์ลีกปีแรกสถานการณ์ร่อแร่จะตกชั้นแต่ว่ากำมาฮึดชนะเจ็ดจากเก้านัดสุดท้ายอยู่รอดมาได้อย่างเหลือเชื่อและสิ่งที่เหลือเชื่อยิ่งกว่าที่เรารู้กันนั่นคือการที่เลสเตอร์สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาครองได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรชนิดที่ไม่มีใครคาดคิดบ่อนรับพนันของอังกฤษตอนนั้นต่างตั้งราคาว่าพวกเขาจะคว้าแชมป์ไว้ที่แทงหนึ่งจ่าย ห้าพัน แต่ว่าพอถึงเวลาท้ายซีซั่นกลับกลายเป็นว่าบ่อนรับพนันพวกนั้นนะครับต้องมาติดต่อคนแทงให้รับเงินทันทีด้วยจำนวนเงินที่ลดลงแต่ว่าไม่ต้องลุ้นจนถึงตอนจบเพื่อที่จะลดความเสียหายกับราคาที่ตัวเองออกมาสิ่งที่เลสเตอร์สร้างขึ้นมาในยุคของคุณวิชัยนะครับมันเป็นสิ่งที่ไม่รู้กี่สิบกี่ ส สิบ ร้อยปีมันจะเกิดขึ้นอีกครั้งมันคือตำนานที่จะถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่นที่คนจะเล่าขานมาได้อย่างภาคภูมิใจว่าได้เกิดมามีส่วนร่วมกับหน้าประวัติศาสตร์นี้คุณวิชัยเป็นผู้ให้เขาผู้บริจาคเงินมากมายให้กับองค์กรการกุศลในเมืองเลสเตอร์เขาคือคนที่ทำให้คนทั่วโลกรู้ว่าเลสเตอร์มีตัวตนอยู่ในแผนที่โลกฟุตบอลจนเศรษฐกิจเมืองนี้นะครับผมแม่งดีขึ้นแบบผิดหูผิดตานั่นจึงเป็นสาเหตุที่คุณวิชัยเป็นที่รักของชาวเมืองเลสเตอร์เป็นอย่างมากและที่สำคัญนะครับเขาทำให้ประเทศไทยที่วันๆพอมีข่าวดังออกไปสู่ชาวโลกเมื่อไหร่มันจะเป็นข่าวที่น่าขายหน้ากลับกลายเป็นว่าตอนนี้ได้มีข่าวด้านบวกให้กับคนไทยทั่วโลกได้เห็นว่าคนไทยก็มีดีกับการบริหารทีมจนได้แชมป์พรีเมียร์ลีกจนคนไทยไปที่เลสเตอร์จะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากเจ้าถิ่นอย่างแน่นอนแม้ว่าวันนี้คุณวิชัยจะจากไปแล้วแต่ว่าเจตนารมณ์ของท่านก็ยังอยู่กับคุณต๊อบอัยวัฒน์ที่ท่านปลูกฝังทั้งการบริหารและความรักต่อเกมลูกหนังที่เขาเข้ามาสานต่อเลสเตอร์ในวันนี้แม้ว่าจะไม่มีคุณวิชัยแล้วแต่ว่าคุณต๊อบก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมเขาต่อยอดจากสิ่งที่คุณพ่อสร้างขึ้นมาด้วยการทำให้เลสเตอร์ยังคงเป็นทีมระดับหัวแถวของพรีเมียร์ลีกได้จากผลงานในช่วงปีที่ผ่านมาที่ต่อกรกับบรรดายักษ์ใหญ่ได้อย่างสุดยอดกล้วยทอดสองถุงและเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เองพวกเขาก็สามารถสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้เป็นครั้งแรกของสโมสรด้วยการเอาชนะเชลซีทีมที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดได้อย่างยอดเยี่ยมภาพที่แฟนเลสเตอร์และนักเตะเลสเตอร์ทุกคนแสดงออกว่าพวกเขาต้องการคว้าแชมป์รายการนี้เพื่อคนบนฟ้าที่ชื่อว่าวิชัยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราตื้นตันน่าขนลุกเป็นอย่างมากกับการที่คนอังกฤษจะรักคนต่างชาติอย่างจริงใจและหมดใจแบบนี้เรื่องนี้มันคือเหตุการณ์ระดับประวัติการณ์ที่ไม่รู้จะได้เห็นอีกหรือเปล่าในชาตินี้จุดเริ่มต้นของคุณวิชัยนั่นคือการมีปัญหากับเชลซีทีมรักของตัวเองและตอนนี้เลสเตอร์ที่เขาซื้อมาก็สามารถทำได้อย่างที่เขาเคยลั่นวาจาเอาไว้แม้ว่าแฟนเลสเตอร์จะไม่มีโอกาสได้เห็นภาพเฮลิคอปเตอร์ร่อนจอดตรงกลางสนามก่อนเกมแล้วมีชายแก่ใจดีที่ชื่อว่าวิชัยเดินออกมาทักทายแฟนบอลอย่างเป็นกันเองเป็นเหมือนประเพณีของทีมไปอีกต่อไปแล้วแต่ทว่าสิ่งที่คุณวิชัยได้มอบให้กับสโมสรแห่งนี้มันจะอยู่ในใจของทุกคนไปตลอดกาลขอบสนามขอแสดงความยินดีกับเลสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟาวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะ